One World One Minute นาทีนี้เจ้าหน้าที่เวียดนามนะคะได้สั่งให้ร้านอาหารแห่งหนึ่งในเวียดนามปลดป้ายต่อต้านนักท่องเที่ยวจีนนะคะเนื่องจากกังวลว่าจะทำร้ายความรู้สึกของนักท่องเที่ยวซึ่งทางด้านเจ้าของร้านบอกว่าเหตุผลที่ต้องขึ้นป้ายแบบนี้เนื่องจากเคยต้อนรับนักท่องเที่ยวจีนแต่ก็ประสบปัญหาอยู่หลายครั้งจึงตัดสินใจเช่นนี้ค่ะ
I wanted to save
ซาเลนไบเล่หนุ่มน้อยวัยแปดขวบจาก แคลิฟอร์เนีย
a lot of money
มุ่งมั่นทำฝันอันยิ่งใหญ่ใน
to
การเก็บเงินซื้อบ้านใหม่ให้กับแม่ของเขาด้วยการเปิดร้านขายเบเกอรี่ของตัวเองและให้บริการเต็มรูปแบบโดยตั้งแต่เปิดร้านมาเพียงหนึ่งเดือนเขาก็มีลูกค้าเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆและนั่นก็ทำให้เขาจริงจังกับธุรกิจของตัวเองมากขึ้นด้วยเช่นกัน
I just want
ตำรวจเมืองฮาลิแฟกซ์รัฐเวอร์จิเนียของสหรัฐได้หยุดรถของหญิงผิวดำคนหนึ่งและบอกว่าเธอทำผิดกฎจราจรด้วยการขับรถท่ามกลางอากาศร้อนจัดโดยไม่มีไอศครีมหลังจากนั้นเขาก็ส่งไอศครีมให้กับเธอและคนที่นั่งมาด้วยคลิปวิดีโอนี้มียอดวิวมากกว่า เจ็ด ล้านครั้งแล้วและถูกแชร์อีกหลายพันครั้งค่ะ